สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะขอมาเก็บตกประเด็นดราม่าในวงการวอลเลย์บอลโลกมาฝากกันสักนิดนึง กับคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวอิตาเลียนหลังเกมชิงแชมป์โลกวันสุดท้ายเมื่อคืนก่อนที่ได้มีการเปิดเผยคลิปที่นักวอลเลย์บอลคนสำคัญของทีมชาติอิตาลีอย่าง Paola Egonu ได้ออกมาระบายความอัดอั้นในการรับใช้ทีมชาติอิตาลีจากการที่เธอมักตกเป็นเป้าโดนวิพากษ์วิจารณ์จากเพื่อนร่วมชาติและก็สื่อมวลชนบางส่วนในยามที่ทีมนั้นไม่ประสบความสำเร็จที่ได้รวมไปถึงคอมเมนต์ในทำนองที่เหยียดเชื้อชาติที่มีบางคนยิงคำถามใส่เธอด้วยว่าเป็นชาวอิตาลีจริงหรือไม่ ที่เรื่องเหล่านี้มันได้ทำให้ตัวเธอนั้นรู้สึกเหนื่อยล้าแล้วก็หลุดปากออกมาด้วยว่านี่มันอาจจะเป็นแมตช์สุดท้ายของเธอแล้วในสีเสื้อของทีมชาติอิตาลี แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่เรื่องนี้ได้ตกเป็นไวรัลไปทั่วโลกก็ได้มีกระแสข่าวรายงานตามออกมาในภายหลังว่าเธอได้พูดไปด้วยอารมณ์ที่มันผิดหวังเท่านั้นและเธอก็น่าที่จะยังกลับมารับใช้ทีมชาติอิตาลีต่อไปในปีหน้า แต่ไม่ว่าสุดท้ายแล้วเธอจะตัดสินใจอย่างไรก็ตามแต่ประเด็นนี้ก็ได้ตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายในสื่อของประเทศอิตาลีซึ่งผู้คนที่นั่นเขาจะมีมุมมองต่อเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยชาวอิตาเลียนคนแรกนี่ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ว่าเมื่อพูดถึงทีมวอลเลย์บอลหญิงของทีมชาติอิตาลีผู้คนก็จะต้องพูดถึง Paola Egonu เธอจึงเป็นชาวอิตาเลียนอย่างมากและเป็นความภาคภูมิใจของชาวอิตาลี พวกงี่เง่าที่เหยียดเธอนั้นต่างหากที่ไม่สมควรเป็นชาวอิตาลี มันเป็นสิ่งที่น่าอับอายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เรียกร้องต่อเธอว่าเปาล่าอยู่กับทีมชาติอิตาลีต่อไปเถอะคุณเป็นชาวอิตาเลียนมากกว่าใครๆหลายคนซะอีก ได้โปรดอย่าได้ทิ้งเราไปให้ปราศจากพลังและก็พรสวรรค์ของคุณ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวว่าเปาล่าอย่าได้ทอดทิ้งเราไปเลยพวกเรารักคุณในแบบที่คุณเป็น คุณเป็นอิตาเลียนมากกว่าเราซะอีก ส่วนคนต่อมาก็มีมุมมองต่อประเด็นดราม่านี้ว่า ฉันหวังว่าการแสดงออกของเปาล่าในครั้งนี้มันจะเกิดจากความเหนื่อยล้าและเธอจะกลับไปคิดทบทวนเกี่ยวกับมันแล้วก็ตัดสินใจเล่นต่อไป เธอนั้นเป็นคนเก่งที่อายุยังน้อยและจะต้องพบเจอกับคนที่ไม่เห็นค่าและก็วิจารณ์เธออย่างหนักอยู่เสมอแต่เธอไม่ควรที่จะใส่ใจคนพวกนี้เพราะว่าพวกเขาเพียงแค่ต้องการดูถูกคุณในทุกๆเรื่องเพื่อความพึงพอใจ ในขณะที่คนต่อมาก็กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า มันไม่น่าเชื่อเลยนะว่าการเหยียดเชื้อชาติมันยังคงมีอยู่ในตอนนี้ จงจะได้สูญเสียกำลังใจไปเลยพวกงี่เง่าแบบนี้มันมีอยู่เพียงน้อยนิดในประเทศของเราแต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมานั้นได้มีมุมมองถึงเรื่องนี้ต่างออกไปนิดหนึ่งครับว่าอิตาลีเนี่ยเป็นประเทศที่มีอัตราพวกงี่เง่าแบบนี้สูงที่สุดในยุโรปแล้วปัญหานี้มันได้รับการพิสูจน์มาอย่างต่อเนื่องเปาล่าจึงควรที่จะเพิกเฉยต่อพวกคนเบาปัญญาเหล่านี้ ต้องไม่ไปทำอะไรที่มันสร้างความพึงพอใจให้กับพวกเขา ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มาให้กำลังใจด้วยว่า Come on เปาล่า อย่ายอมแพ้ อย่าให้พวกเขาเป็นผู้ชนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ด้วยว่า คุณเลิกเล่นทีมชาติไม่ได้นะ พวกงี่เง่าไม่สามารถเป็นผู้ชนะได้ เราต้องการเห็นคุณเล่นให้กับทีมชาติอิตาลีอีกครั้ง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาเรียกร้องด้วยว่า เปาล่าได้โปรดเพิกเฉยกับพวกสัตว์ร้ายเหล่านั้น อย่าให้พวกมันได้ชนะ คุณมีคนมากมายที่รักคุณ คุณคือแบบอย่างของเด็กสาวมากมายรวมทั้งลูกสาวของฉันด้วย มันยังคงเป็นความฝันของเธอที่จะได้พบกับคุณ คุณนั้นยอดเยี่ยม ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยความไม่พึงพอใจว่า มันเป็นความจริงกับคำที่ว่าแม่ของพวกงี่เง่าเนี่ยมักที่จะตั้งท้องอยู่เสมอ สู้ต่อไปนะเปาล่า คุณดีเกินไปที่จะเลิกเล่นให้ทีมชาติเพราะว่าพวกงี่เง่าที่มันไร้สมอง ส่วนคนต่อมาก็ให้กำลังใจว่า คุณคือตำนานและคุณก็คือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ของทีมชาติอิตาลี แค่หยุดพักสักหน่อย คุณสมควรได้รับมัน แล้วกลับมาต่อสู้อย่างแข็งแกร่งกว่าเดิมอีกครั้งหลังจากนั้น อย่ายอมแพ้ตำนานของอิตาลี ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงเธอว่า อีโกนูเนี่ยเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งมาก แต่ว่าด้านจิตใจเนี่ยเปราะบางมากเลย แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาจึงได้มากล่าวต่อไปว่า มันไม่ใช่เพราะว่าความเปราะบางเลยนะ มันเป็นการเหยียดที่ทำร้ายเธออย่างไร้เหตุผลและก็ไม่ยุติธรรม นักกีฬานั้นควรที่จะถูกตัดสินจากการเล่น ไม่ใช่สีผิวหรือว่ารสนิยมทางเพศ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า โมฮัมหมัดอาลีเนี่ยยังเคยเขวี้ยงเหรียญโอลิมปิกเพื่อต่อต้านการเหยียดเชื้อชาติ การออกไปจากทีมชาติอิตาลีจึงเป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งที่อย่างน้อยเธอก็สามารถทำได้ นับตั้งแต่โอลิมปิกที่โตเกียวจนถึงชิงแชมป์ยุโรปและชิงแชมป์โลก เธอนั้นได้รับการเหยียดหยามมาอยู่ตลอด แต่ผู้นำของวอลเลย์บอลอิตาลีไม่เคยที่จะเข้ามาแทรกแซงเพื่อปกป้องนักกีฬาอายุน้อยคนนี้เลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้แสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า ปัญหาในเรื่องนี้มันคือชาวอิตาลีเอง ที่พอเราชนะก็ให้ความนิยมกับเปาล่ากันจนเอียน แต่พอเราแพ้อย่างในเกมพบกับบราซิล เปาล่าก็ได้กลายเป็นแพะรับบาป เราไม่รู้จักที่จะพ่ายแพ้ และก็ไม่รู้จักที่จะมีความสุขกับผลลัพธ์ที่ได้มา แน่นอนว่าเราก็อยากที่จะได้เหรียญทอง แต่เราก็ได้อันดับที่สามจากรายการแข่งขันที่มีแต่ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก และนอกจากนี้เราก็มักลืมกันไปด้วยว่า นี่มันเป็นกีฬาประเภททีม ดังนั้นจึงอย่าให้เครดิตแค่เปาล่าในยามที่ทีมชนะ และอย่าให้เธอเป็นคนเดียวที่ผิดยามที่ทีมนั้นพ่ายแพ้ แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แย้งในมุมมองที่ต่างออกไปว่า ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ชาวอิตาลีหรอก ปัญหามันคือนักกีฬาที่ต้องรู้จักวิธีการจัดการกับคำวิพากษ์วิจารณ์เมื่อมีความล้มเหลว อย่าได้มาร่ำร้องแล้วก็เล่นบทว่าเป็นเหยื่อเลย มันไม่ใช่การเล่นของเด็กอนุบาล แต่อย่างไรก็ตามคนต่อมานี่ก็ได้มองว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ต่ออีโกนูเหล่านี้มันบ้าไปแล้ว ทีมชาติอิตาลีเนี่ยถ้าไม่มีเธอคงไม่คว้าแชมป์ได้อย่างที่ผ่านมา ส่วนคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า มันมีผู้คนที่มีความริษยาแล้วก็เป็นดั่งปีศาจอยู่ แต่พวกเขาก็มีเพียงแค่น้อยนิด ในขณะที่ชาวอิตาเลียนหลายล้านคนนั้นรักคุณ และคุณจึงจำเป็นที่ต้องเล่นเพื่อตัวคุณเอง เพื่อทีมและก็เพื่อชาวอิตาเลียนหลายล้านคนที่ชื่นชอบในตัวคุณ เปาล่า คุณยอมแพ้ไม่ได้นะ ที่ของคุณมันอยู่ในทีมชาติอิตาลีนี้ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของชาวอิตาเลียนจากหลากหลายคอมเมนต์ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันเพื่อได้รับทราบมุมมองและก็แง่คิดของพวกเขาต่อประเด็นนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ